โครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ เป็นการยกระดับการรักษาพยาบาลครั้งใหญ่ ที่ต้องการเพิ่มทางเลือกให้ประชาชนเข้าถึงบริการด้านสุขภาพอย่างเท่าเทียมและมีคุณภาพ เพียงผู้รับบริการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนใบเดียวกับเภสัชกรร้านยาที่ร้านยาที่เข้าร่วมโครงการ โดยสังเกตสติกเกอร์สัญลักษณ์ 30 บาทรักษาทุกที่ จากนั้นร้านยาจะกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนผู้รับบริการ เพื่อตรวจใบสั่งยาและจ่ายยาตามใบสั่งจากแพทย์ และข้อมูลของผู้ป่วยจะปรากฏกลุ่มยาตามสิทธิการรักษา แนะนำการรักษาวิธีกินยา ใช้เวลาไม่เกิน 20 นาทีก็สามารถรับยารักษาโรค ที่ครอบคลุมอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยถึง 32 กลุ่มอาการ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และที่สำคัญยังมีการติดตามอาการใน 3 วันหลังได้รับการรักษา หากอาการไม่ดีขึ้นก็จะแนะนำส่งต่อให้เข้ารับบริการในหน่วยบริการตามสิทธิ์ต่อไป นายดนตรีพันเปลี่ยน ผู้พิการอาชีพขายลอตเตอรี่ในจังหวัดพิษณุโลกเล่าว่าลำพังการใช้ชีวิตปกติก็ยากอยู่แล้ว ถ้ายิ่งป่วยต้องเข้ารับการรักษาที่จำกัดสิทธิ์เฉพาะในโรงพยาบาลตามสิทธิ์เท่านั้น ก็จะยิ่งลำบากเข้าไปอีก เพิ่มความทุกข์ทรมานในการรอรับบริการ นโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ทำให้คนพิการได้เข้าถึงการรักษาที่สะดวกรวดเร็ว และมีคุณภาพ
คนที่เงินน้อยแล้วก็ทรัพย์น้อยแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสอ่ะ พวกนี้ก็จะมีโอกาสเข้าถึง30 บาทนี้ได้มากกว่า แล้วก็ง่าย ที่เราไปรับยาไวตรงนี้มันก็เป็นส่วนที่ดีมากอ่ะไปตอนไหนก็ได้ตอนนั้นใช้เวลาไม่นานสามารถ กลับมาบ้านได้เลยหรือว่ากลับมาขายของได้เลย ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เช่นเดียวกับนางสวัสดิ์สิงเหแม่ค้าไก่ย่างหน้าสถานีรถไฟจังหวัดพิษณุโลกเล่าว่า ตนมีโรคประจำตัวความดันโลหิตสูง ต้องรับยาตามแพทย์สั่ง แต่ก็ไม่ได้ไปตามนัด เนื่องจากต้องรอคิวพบหมอนานเป็นวัน และต้องหยุดขายไก่ทำให้เสียรายได้ หากมีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยก็จะไปซื้อยามากินเอง จ่ายค่ายาเองครั้งละหลายร้อยบาท เพื่อแลกกับการไม่ต้องไปรอคิว แต่เมื่อมีนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ทำให้สะดวกมากขึ้น สามารถรับยาสถานพยาบาลใกล้บ้านได้โดยไม่ต้องปิดร้าน
ช่วยได้เยอะค่ะเพราะเราไม่ต้องไปนั่งรอคิวนานๆเงี้ยบางทีก็แบบ เราขายของอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะไปได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดไปโรงพยาบาลเราก็ต้องปิดร้านแล้วก็ไป
โครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ไม่จำกัดแค่การรักษาโรคทั่วไป แต่ยังรวมถึงการป้องกันโรค การตรวจสุขภาพประจำปี หรือแม้กระทั่งการรักษาโรคเรื้อรัง ที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน คนไทยจะเข้าถึงหน่วยบริการสาธารณสุขใกล้บ้านที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมกัน